สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการตรงปกตรงประเด็นนะครับวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับก็พบกันทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับ รายการนี้ก็แค่ครึ่งชั่วโมง เป็นการสรุปวิเคราะห์ข่าวกระแสหลัก กระแสหลักในที่นี้คือ การบ้านการเมืองล้วนๆเลยนะครับ ก็วันนี้ หนีไม่พ้นแล้วครับ ต้องเป็นเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาล แล้วก็เรื่องที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกันนะครับ ต้องบอกว่าวันนี้วันศุกร์ก็มีความคืบหน้านะหลังจากที่ตั้งแต่วันจันทร์แล้วนะครับพรรคเพื่อไทยเขาก็พลิกกระบวนท่านะเชิญภูมิใจไทยเชิญพรรคโน้นพรรคนี้ในวันต่อๆมา รวบรวมเสียงได้จนกระทั่งเมื่อวานนี้นะครับ เมื่อวานเมื่อวานซืนสินะฮะ เมื่อวานพรรคชาติไทยพัฒนา ก็เป็น อีกพรรคหนึ่งพรรคล่าสุด ที่ไปเปิดตัวแถลงข่าวกันที่ รัฐสภานะครับ สองร้อยสามสิบแปด เสียงนะ จอดป้ายที่พรรคชาติไทยพัฒนา เพื่อไทยหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ภูมิใจไทยเจ็ดสิบเอ็ดไล่เรียงมานะครับพรรคเล็กพรรคน้อย เดี๋ยวจะเราจะให้ดูตัวเลขอีกทีหนึ่งนะ อันนี้คือผมเล่าให้ฟังว่ามันมีความคืบหน้าค่อนข้างเป็นจังหวะจะโคน เนี่ยนะฮะ ก็พรรคเพื่อไทยเขามีประสบการณ์อยู่แล้ว สองสี่ สองห้าสี่สี่ สี่แปด ห้าศูนย์ นะฮะ ห้าสี่ เขามีประสบการณ์ในการจัดตั้งรัฐบาล เที่ยวนี้นะก็คงจะไม่ปล่อยอะไรให้มันหลุดมือไปอย่างแน่นอนนะครับ สิ่งที่เราได้มาวันนี้ก็คือเป็นรัฐบาลสลายขั้ว เป็นคำของพรรคเพื่อไทยนะครับรัฐบาลสลายขั้ว รัฐบาลเพื่อจะแก้วิกฤต สามเรื่อง รัฐธรรมนูญปัญหาเศรษฐกิจความแตกแยกของคนในชาติ รัฐธรรมนูญมาข้อแรกเลยนะ หลายคนเนี่ยโดนใจเลยแต่หลายคนบอกโอ้ยทำไมเอารัฐธรรมนูญมาเป็นข้อแรกอันนี้ก็ว่ากันไป ควรจะเอาปัญหาเศรษฐกิจปัญหาสังคมขึ้นมาก่อน รัฐธรรมนูญเนี่ยนะเอาไว้ข้อที่สามก็ได้ อันนี้ก็เป็นนัยยะของพรรคเพื่อไทย ประเด็นที่จะพูดกันวันนี้คือความคืบหน้านะครับ วันนี้มีความคืบหน้าชัดเจนขึ้นมาพอสมควร แต่เมื่อวานนะครับพร้อมๆกับการเปิดตัวของพรรคชาติไทยพัฒนา คุณท็อปวราวุธไปเปิดตัวแถลงข่าวนะ เมื่อวานนะครับ พรรคที่ไม่ได้เปิดตัวนะฮะแต่เปิดเสียงกระหึ่มเลยคุณไผ่ลิก สสสมัยที่สาม เคยอยู่พรรคเพื่อไทยนะฮะ คุณไผ่ลิกนี่นะฮะ ต่อมาปีหกสองลงพลังประชารัฐปีนี้ก็พลังประชารัฐ เป็นสสนะฮะ ประกาศว่าพรรคพลังประชารัฐ ยินดี เทสี่สิบเสียงให้กับรัฐบาลเพื่อไทยนะครับ โดยไม่มีเงื่อนไขใดทั้งสิ้น ไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นนะครับ วันนี้คุณภูมิธรรมเวชยชัย รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับผู้จัดการรัฐบาลตัวจริงของพรรคตอนนี้แหละครับ กล่าวขอบคุณไปแล้ว เมื่อวานไม่มีเงื่อนไขนะครับเหลือเชื่อนะครับจู่ๆแล้วคุณไผ่ลิกก็ไม่ได้มีแบบว่าเป็น ไม่ถึงกับเป็นบิ๊กเนมสักเท่าใดนักแต่ก็เป็นตัวละครที่สำคัญอยู่หรอก ก็เป็นมือขวาของผู้กองธรรมนัสพรหมเผ่า ประกาศตัวนะครับเมื่อวาน พอเห็นหน้าคุณไผ่ลิกอ๋อคนรู้แล้วนี่คือผู้กองธรรมนัส เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐเห็นหน้าผู้กองก็ต้องนักนึกถึงลุงป้อม พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ เออผมก็ลืม happy birthday ท่านนะวันนี้เนี่ยท่านครบรอบวันเกิดนะเจ็ดสิบแปดปี ย่างสู่ปีที่เจ็ดสิบเก้า นะวันนี้สามปสองปก็ไปคารวะไป happy birthday พลเอกประวิตรกันนะครับ รวมทั้งนักการเมืองข้าราชการนะทุกภาคส่วนไปกัน เอารายการนี้เล็กๆนิดเดียวนะฮะ ก็ happy birthday ท่าน บิ๊กป้อมด้วยนะครับ นั่นคือเมื่อวานนะครับแต่วันนี้คนก็ถามว่าเอาลุงแสดงว่าลุงพรรคลุงป้อมไปแล้วพลังประชารัฐ จบไปแล้วหนึ่งลุงเอาแล้วเหลืออีกลุงล่ะ พรรครวมไทยสร้างชาติของลุงตู่ ซึ่งวันนี้ลุงตู่ไม่อยู่แล้ว เอายังไง ก็จริงๆคุณภูมิธรรมไปออกรายการตอนเช้าๆหลายรายการวันนี้ ก็พูดค่อนข้างจะชัดเจนว่า เราก็สลายขั้ว คือต้อนรับทุกพรรคทุกฝ่ายจริงๆก็พูดมาแล้วหลายวันนะครับ เมื่อวันพุธผมยังบอกเลย ไม่มีทางจะตั้งรัฐบาลได้ถ้าไม่เอาสักลุงหนึ่ง เอาไปเลยไม่ต้องเคอะเคอะเขินเขิน ที่ผ่านมาเนี่ยคืออยากจะเอาพรรคลุงนั่นแหละแต่จะเอาเป็นกลุ่มเป็นก้อน ซึ่งเขาไม่ทำกันลุงป้อมก็ไม่เอา ยิ่งรวมไทยสร้างชาติเนี่ยนะ ถึงแม้อาจจะมีกลุ่มที่อยากแยกตัวแยกมุ้งออกไป แต่โดยพรรคเนี่ยเขาไม่เอาถ้าไปต้องไปทางพรรค แต่ว่าข่าววงในชัดเจนแล้วนะครับตอนนี้ว่า รวมไทยสร้างชาติก็ถูก approach แล้วติดต่อแล้ว นะ ตกลงกันแล้ว ไม่ใช่สัปดาห์นี้สัปดาห์ก่อนโน้นด้วยซ้ำไป หลายสัปดาห์แล้วนะครับเป็นที่รู้กันอยู่แล้ว แต่ที่ผ่านมาก็เหมือนอย่างที่ท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังรู้ดีแล้ว พรรคเพื่อไทยเขาเขาก็มีกระบวนท่า มีการแสดงเล็กน้อย นะคือถนอมน้ำใจน้องก้าวไกล ถนอมน้ำใจกันมาถนอมน้ำใจกันไปถนอมกันมาเนี่ยนะนี่แหละครับกลายเป็นอะไร มันเสีย นะมันเลยดูไม่ ไม่เด็ดขาดเด็ดเด็ดขาดแต่ไม่แน่นอน ประมาณนี้แหละครับ เพิ่งมาเนี่ยสลายขั้วกันเมื่อสามวันเนี่ยแถลงการ ย้ำย้ำย้ำต้องสลายขั้วเพื่อออกจากวิกฤตโน่นนี่นั่น จริงๆควรพูดจาให้มันชัดเจนตั้งแต่แรกแล้ว ตั้งแต่สลัดพรรคก้าวไกลมาแล้วนะครับ วันก่อนยังไปขอขมาอีก ไปขอโทษเดินข้ามตึกไปขอโทษ เรารายงานไปแล้วนะครับคุณอุ๊งอิ๊งนำทีม เขาก็มองว่านั่นเป็นการ อะไรครับ คือถนอมน้ำใจน้องคล้ายๆว่า นี่มาขอโทษมาขอเสียงแล้วนะ พวกคุณยังไม่ให้ ฉันก็จำเป็นต้องไปขอลุง ไม่ต้องแสดงจริงๆนะ ก็โดนวิจารณ์เยอะ ผมก็ไม่ค่อยเห็นด้วยนะครับนี่เรียนด้วยความเคารพ วันนี้ก็มีความคืบหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ สาระสำคัญนี่ห้องข่าวไทยโพสต์ได้รายงานไปแล้วนะครับ keyword ของคุณอนุชานาคาศัย รัฐมนตรีประจำสำนักนายกพรรครวมไทยสร้างชาตินี่นะ ผมคิดว่ามันน่าจะอยู่ตรงนี้นะ บอกว่ามั่นใจว่าปลายเดือนสิงหาคมจะได้รัฐบาลชุดใหม่ นี่ เสี่ยแฮง ไม่ใช่เฮงนะแฮงนะคุณอนุชานาคาศัยนี่โคล้านตัวเนี่ยนะ รู้นะว่าสิ้นเดือนนี้จบ น่าจะได้รัฐบาลใหม่ นี่นะ ขณะที่คุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค หัวหน้าพรรคนะครับ ท่านก็เป็นคนมีหลักการ นะคือไม่ได้ตอบรับหรือปฏิเสธเพราะนักข่าวก็ไม่ได้จี้ว่าตกลงร่วมไม่ร่วม นะ นักข่าวก็ถามไปว่า ประเด็นสำคัญคือไปประเด็นที่นายกรัฐมนตรี ถ้าเป็นคุณเศรษฐานี่ คุณพีรพันธ์จะว่าจังได <laughs> จะว่ายังไง นี่นะ ถามว่าเป็นที่แน่ชัดแล้วว่าพรรคเพื่อไทยจะเสนอชื่อนายเศรษฐาทวีสินเป็นแคนดิเดตนายกแล้ว พรรครวมไทยสร้างชาติพร้อมสนับสนุนหรือไม่นะ บิ๊กตุ๋ยคุณพีรพันธ์บอกว่าคงต้องถามความชัดเจนเรื่องการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองก่อน เพราะคุณเศรษฐาเคยให้สัมภาษณ์ว่าจะแก้ไข เช่นเดียวกับคุณแพทองธารชินวัตร ก็เคยสัมภาษณ์ว่าจะนำนโยบายบางอย่างจากพรรคร่วมเดิมคือพรรคก้าวไกลมาดำเนินการด้วย อันนี้แหละครับ คือกรณีคุณเศรษฐาตอนนี้เนี่ยนะอย่าว่าแต่พรรคอย่าว่าแต่สวเลย พรรคการเมืองอย่างรวมไทยสร้างชาติเขาก็ติดใจนะ เขาอยากจะมาซักถามหน่อย ให้เป็นที่แน่นอน ว่าหนึ่งหนึ่งสองคิดอ่านอย่างไร นโยบายโน่นนี่นั่นเป็นยังไง นะ อันนี้ถึงแม้ว่าการเมืองลึกๆจะเดินไปไกลแล้วก็ตามนะ แต่พรรคเพื่อไทยคุณเศรษฐาก็จะได้ประมาทนะครับมีการซักถามอย่างแน่นอน นะฮะ ไม่ว่าจะไปชุมรัฐสภาเลือกนายกวันที่สิบแปด หรือวันที่ยี่สิบสองสิงหาคมก็ตามนะ จะต้องมีการถามไถ่เรื่องนี้กันอย่างแน่นอนนะ อันนี้แหละครับสรุปก็คือคุณพีรพันธ์บอกว่าจะโหวตใครเป็นนายกต้องดู ถึงทัศนคติและก็นโยบายของพรรคนั้นด้วย คุณพีรพันธ์ไม่อยู่ไม่ได้อยู่ในสภานะ คือท่านสละสิทธิ์ไม่เป็นสส แต่ก็มีแม่ทัพนายกองของพรรคอยู่ในสภาแล้วครับ สามสิบหกคน นะครับ รวมความแล้วบวกกับข่าวลึกๆแล้วก็ข่าวยอมรับ ของคุณภูมิธรรมไปออกรายการกรรมกรข่าวนอกจอรายการโน้นรายการนี้ ยอมรับ นะถึงแม้ยังไม่บอกชัดเจนว่าเขาจะมาเปิดตัวอะไรกันวันไหนอย่างไร แต่ก็ยอมรับแล้วว่าจำเป็น อย่างยิ่งยวดจะต้องสลายขั้วจะต้องเอาลุงมาด้วย นี่แหละครับเรามาติดลมเรื่องมีเราไม่มีลุงอยู่ตั้งนานวันนี้ รัฐบาลมีเรามีลุง มีเราคือมีเพื่อไทยมีภูมิใจไทย แล้วก็มีลุงมีพลังประชารัฐด้วยมีพรรค รวมไทยสร้างชาติด้วยปัญหาว่าประชาธิปัตย์เหรอครับท่านผู้ชม ประชาธิปัตย์ ฟันธงไปเลยว่ากลุ่มที่กลุ่มเสียงสสส่วนใหญ่ คุณเฉลิมชัย ศรีอ่อนคุณเดชอิศขาวทองนายกชาย คนที่บินไปพบทักษิณชินวัตร วันเกิดยี่สิบหกกรกฎาคมนะนะยอมรับแล้วนะครับไปคุยกับทักษิณจริงๆที่ฮ่องกง ทักษิณถามว่าประชาธิปัตย์จะเอายังไง นายกชายบอกว่าก็ได้ตอบคุณทักษิณท่านโทนี่ไปบอกว่าประชาธิปัตย์ก็ อยู่ที่มติของสส และกรรมการบริหารพรรค เป็นอย่างไรก็เป็นอย่างนั้น แต่ส่วนตัวเขาเนี่ยเขาอยากร่วมเขาก็ไม่อำพรางนะเออก็นักเลงดีตรงไปตรงมา ตอนนี้นี่มีกับมีแรงกระเพื่อมเยอะในพรรคประชาธิปัตย์ว่าจะเอายังไงสสส่วนใหญ่นะครับ ปีของคุณเดชอิศคุณเสียตอเนี่ยนะเฉลิมชัยศรีอ่อนเนี่ยเขาอยากร่วมรัฐบาลอย่างแน่นอน แต่ถ้าหัวหน้าพรรคเป็นอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ นะเป็น คนอื่นที่ไม่ใช่ปีของคุณเดชอิศเนี่ยนะฮะ เขาไม่อยากร่วมนะฮะ เขาอยากให้ไปฟื้นฟูพรรค ทำหน้าที่ตรวจสอบพรรคนะอันนี้แหละครับ ก็เป็นปัญหาของพรรคประชาธิปัตย์ จริงๆเนี่ยนะเพื่อไทยทราบมาว่าเขาอยากเอาแค่ลุงเดียวนะ แล้วลุงนั้นจริงๆก็คือ รวมไทยสร้างชาตินะที่ผมได้ยินได้ฟังมานะ แต่ความที่ประชาธิปัตย์ไม่แน่นอนเขาก็เลยต้องเอา เอาลุงป้อมมาด้วยและบังเอิญเมื่อวานคุณไผ่ลิกก็คงได้สัญญาณอะไรสักอย่าง ผู้ใหญ่คงส่งสัญญาณให้เล่นบท ยินดีหนุนพรรคเพื่อไทย พรรคเพื่อไทยก็ขอบคุณแล้ววันนี้จบ ตกลงก็ จะเป็นรัฐบาลมีลุง มีเรามีลุงนะครับ คนที่น่าจะช้ำใจที่สุดวันนี้ นะน่าจะเป็นพรรค กอไก่สองตัวแล้วครับก้าวไกล เนี่ยนะ เรามาดูเสียงกันนิดหนึ่ง วันก่อนเนี่ยนะ ถ้าอยู่แค่พรรคคุณท็อปวราวุธ อ่าสองร้อยสามสิบแปดใช่ไหมนี่ วันก่อนอยู่แค่นี้นะ นี่บวกล่วงหน้าให้สองพรรคเลย ไม่รู้รวมไทยสร้างชาติจะเปิดตัววันไหนนะนะ แต่ว่าคงไม่น่าจะพลิกแล้วล่ะ นะเพราะผู้หลักผู้ใหญ่ ที่มีบารมีตัวจริงเสียงจริงของพรรครวมไทยเนี่ยนะเขาคุยกันหมดแล้ว บวกอีกเจ็ดสิบหกเสียงจากสองพรรคสองลุงนะ ก็จะกลายเป็นรัฐบาลสามร้อยสิบสี่เสียง สามหนึ่งสี่ นี่ ห้ามเอาไปซื้อหวยนะ <laughs> สามหนึ่งสี่เสียง แล้วยังไงท่านผู้ชมอาจจะมีพรรคเล็กๆอีกนะ แต่ทุกอย่างยังสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับแต่อันนี้เป็นที่คาดหมายกันว่ามันน่าจะจอดป้ายตรงนี้แหละ ตอนนี้เขาเลยไปถึงขั้นโน้นแล้วนะครับในห้องไลน์ในกลุ่มต่างๆเขาแบ่งกระทรวงกันหมดแล้ว นะแบ่งเค้กแบ่งกระทรวงกัน ซึ่งเราก็ไม่รู้นะว่าพรรคเพื่อไทยนี่เขา จะเล่นเกมไหนอะไรยังไงนะได้ตกลงกับพรรคนั้นพรรคนี้เอาไว้อย่างไรบ้าง ข่าวลือที่ว่าพรรค รวมไทยสร้างชาติจะดูแลกระทรวงพลังงานกับกระทรวงดีอีสองกระทรวงเท่านั้นกระทรวงอื่นไม่เอาจริงไหมไม่รู้ แต่ผมค่อนข้างเชื่อนะของกระทรวงพรรครวมไทยสร้างชาตินะนะ อยากให้ดูกันนะครับในห้องไลน์บางกลุ่มนะครับ อันนี้ท่านผู้ชมอย่าไปเชื่อนะ คือบังเอิญว่าน้องๆบอกโอ้ยพี่สำราญต้องเอากระทรวงไหมท่านผู้ชมดูหน่อยจะได้ตื่นเต้นบ้าง เอาจัดให้ อันนี้เป็นข่าวที่คาดการณ์กันนะครับท่านผู้ชม ประเมินจากนักธุรกิจนักการเมืองในบาง บางกลุ่มเท่านั้นนะครับ ยังไม่เป็นที่ยอมรับและผมดูแล้วก็ ความผิดพลาดน่าจะอยู่พอสมควรทีเดียวแต่ก็ถูกต้องอยู่ ในความเป็นไปได้นะครับ เอาว่าประมาณนี้แหละครับท่านผู้ชมนะ คือต้องบอกท่านผู้ชมว่ากระทรวง บ้านเราเนี่ยนะเนี่ยมีสิบเก้ากระทรวงยี่สิบกระทรวงรวมสำนักนายกรัฐมนตรีด้วยกันเป็นยี่สิบกระทรวง เมื่อก่อนแต่ก่อนร่อนชาลัยเรามีแค่สิบสามกระทรวงนะฮะ พอปีสี่ห้าคุณทักษิณชินวัตรโทนี่วูดซัมนี่แหละครับ มาปฏิรูปราชการเพิ่มกระทรวง <laughs> เพิ่มกระทรวงดีอีเพิ่มกระทรวงพลังงานแม่เป็นนักบริหาร นี่จนเกิด คำว่าโน่นนี่นั่นเอาละไม่พูดนะ แต่เป็นการเพิ่มกระทรวงเป็นครั้งใหญ่เลยปีสองห้าสี่ห้า ทีนี้เขาจะแบ่งยังไงครับบ้านเราก็คือต้องแบ่งตามสัดส่วนแหละครับ สามร้อยสิบสี่เสียง จะยึดสส กี่เสียงต่อหนึ่งเก้าอี้รัฐมนตรีไม่รู้แต่รัฐมนตรีตามกฎหมายรัฐธรรมนูญท่านผู้ชมครับมีได้ไม่เกินกี่คนครับทั้งรวมทั้งนายกด้วยนะคือตัวนายกรัฐมนตรีเขาก็ถือว่าเป็นรัฐมนตรีคนหนึ่ง รวมแล้วเนี่ยสามสิบหกเก้าอี้ ตั้งแต่นายกรัฐมนตรีนะครับ ถ้าชื่อเศรษฐาก็เศรษฐาอันดับหนึ่งไล่ไปจนคนที่สามสิบหก นะฮะ คนนี่ ห้ามเกินสามสิบหกคน แต่ตำแหน่งมีสักสามสิบเก้าก็ได้ รองนายกห้าคนเจ็ดคนก็ได้ถ้าจะตั้งกันขึ้นมานะครับ แต่จำนวนคนเนี่ยตัวรัฐมนตรีตัวเป็นๆเนี่ยนะไปนั่งบริหารเนี่ยนะห้ามเกิน สามสิบหกคน เขาก็ต้องไปแบ่งตามเสียงกันแหละครับ ทีนี้กระทรวงนี่ดูนะเอาเต็มจออีกทีก็ได้ ก็คาดหมายกันว่าพรรคเพื่อไทยนี่เขาต้องคุมกระทรวงหัวใจแน่นอนแหละครับ นี่นะ ไอ้หมื่นบาทมาแล้วโฆษณากันแล้วตอนนี้นะรัฐบาลยังไม่ตั้งเลย กระทรวงการคลังคมนาคมเนี่ยคมนาคมเนี่ยภูมิใจไทยเขาอยากได้นะ แต่ว่าเที่ยวนี้ภูมิใจไทย คงจะต้อง ทำใจนิดหน่อยเพราะว่าเห็นว่าพรรคเพื่อไทยเขาไม่ยอม จะให้ประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรคมานั่งนะ กระทรวงมหาดไทยตอนแรกลือกันว่าบิ๊กป๊อดน้องบิ๊กป้อมจะมานั่งนะ เออ แต่ตอนนี้ เขาบอกว่าเพื่อไทยคงไม่ยอม ตัวเต็งที่จะมานั่งมหาดไทยที่ลือกันนะนะในตลาดการเมืองตอนนี้คือบิ๊กอ้วนนะ ภูมิธรรม พาณิชย์ไม่รู้แหละตอนแรกโน้นก็บอกโอ้ให้อุ๊งอิ๊งมานั่งรองนายกควบพาณิชย์ด้วย การอุดมศึกษากระทรวงนี้สำคัญมากนะจริงๆนะรัฐบาลเพื่อไทยนะถ้าเล่นเป็นต้องเล่นกระทรวงนี้ด้วย การต่างประเทศนี่ก็สำคัญนะ ได้ยินมาว่าเขาจะให้ลูกท็อปไปดูนะแต่พรรค ชาติไทยพัฒนาเขาบอกโอ้โหตายแล้ว นะ อยู่กระทรวงเดิมดีกว่ากระทรวงทศทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เราก็เลยต้องตั้งเอาไว้ที่พรรคเพื่อไทยก่อน ศึกษาธิการ จริงๆนี่ตามข่าวหน้าสื่อเนี่ยนะ เขาบอกว่าพลังประชารัฐจะให้คนเดิมนะครับคุณตรีนุชเทียนทอง แต่ยังไม่ลงตัวนะครับเอาไว้ตรงนี้ก่อน นะจริงๆเนี่ยสุทินคลังแสงก็จองกระทรวงศึกษาธิการอยู่ นะฮะ ภูมิใจไทยท่องเที่ยวกีฬา สาธารณสุขนี่เขาคงจะเอาเหมือนเดิมนะ แต่จริงๆแนวคิดของพรรคเพื่อไทยนะ ผมได้ยินมาว่าเขาอยากหมุน อยากเปลี่ยน ไม่ให้ซ้ำที่เดิมเลย อันนี้เราก็เอาละยังคิดไม่ออกอันนี้บอกแล้วก็เป็นแค่กลุ่มข่าวหนึ่งเท่านั้นเองนะครับอย่าไปเชื่อทั้งหมด อุตสาหกรรมวัฒนธรรม พลังประชารัฐ กลาโหม บิ๊กป้อมจะยังนั่งไหม หรือจะส่งน้องเลิฟน้องรักมาพลเอกณัฐอินทรปาน อดีตปลัดกระทรวงกลาโหมนี่วันนี้ก็เห็นอยู่ในวันเกิด นะ แล้วเห็นว่าเนี่ยคุณสันติจะมาดูกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกระทรวงแรงงาน ผู้กองธรรมนัสเอาไหม แต่โผผู้กองไปโน่นนะ ช่วยมหาดไทยมทสองไปโน่นเลย นะฮะ รวมไทยสร้างชาตินี่เขากระทรวงพลังงานเลยนะหัวใจ นะเห็นว่าจะให้อดีตปลัดกระทรวงคุณนอคุณมาเป็น กระทรวงดีอี อันนี้ก็สำคัญ ชาติไทยพัฒนา เขาอยากนั่งที่เดิมกระทรวงทศผมเรียนไปแล้ว แต่พยายามเขาพยายามต่อรองเอาเกษตรและสหกรณ์ เพื่อไทยยอมไหมอ่ะ สมศักดิ์เทพสุทินเขาก็ อยากได้อยู่ ประชาชาติมีเก้าเสียงทวีสอดส่อง จะขอนั่งยุติธรรมเพื่อไทยว่าไง นี่ให้ดูกันคร่าวๆนะครับท่านผู้ชม อาจจะมีความเป็นจริงในโผนี้ สัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ผิดถูกอย่างไรก็อย่ามาว่ากันนะครับให้ดูเป็นแนวๆคร่าวๆนะครับ เพราะตอนนี้นี่นี่เราบินเร็วกับเสียงมากนะฮะ เขายังไม่จัดตั้งรัฐบาลกันเลยไม่รู้พรรคไหนบ้างนะครับ ตกลงถ้าปฏิบัติมาเพิ่มอีกยี่สิบเก้า ยี่สิบห้าเสียงเนี่ยนะสิบเก้าเสียงนี่ ถ้ามาเป็นมุ้งสิบห้าเสียงสิบแปดเสียงนี่ การแบ่งเก้าอี้จะต้องเกลี่ยกันใหม่หมด แต่เราให้ดูเป็นแนวว่ากระทรวงเหล่านี้แหละครับท่านผู้ชม เมื่อกี้ในกระทรวงไทยสร้างชาติยังมีกระทรวงพมด้วยนะพัฒนาสังคม จุติไกรฤกษ์ยังจะเอาไหม รวมไทยสร้างชาติ เอาละครับให้ดูกันพอหอมปากหอมคอพอเป็นน้ำจิ้มนะครับ เอาว่าตอนนี้ก็ต้องเชื่อกันไว้ก่อนว่าเรียบร้อยแล้วนะครับ มีเรามีลุง จริงๆผมนี่เห็นด้วยนะครับ ตรวจสอบคุณเศรษฐาก็ว่ากันไป มันเป็นกึ่งกึ่งรัฐบาลสมานฉันท์อย่างที่คุณนิกรจำนงให้สัมภาษณ์สื่อวันนี้แหละครับ แล้วมาเร่งฟื้นฟูสร้างความสมานสมัครสามัคคีคนในชาติถ้าทำได้นะครับ ให้มันจริงใจกับนี่แหละกับการสลายความขัดแย้ง ให้มันมีเลือดเนื้อจิตวิญญาณในการทำจริงๆอย่าเอาแค่วาทกรรมสวยหรู จะก้าวข้ามความขัดแย้งจะสลายขั้วสลายความขัดแย้งแต่ไม่มีรูปธรรมรองรับนี่ มันก็เป็นแค่วาทกรรม จบ จบแบบดื้อๆห้วนๆนะครับท่านผู้ชม